มาเรามาพูดถึง Product สุดท้ายกันเลยดีกว่า สำหรับ Product อันนี้ครับ อันนี้ก็คือจะเป็น Product ของโน้ตบุ๊ก ถ้าพูดถึงโน้ตบุ๊กเนี่ย อ่ะผมก่อนละกันผมพูดก่อน โน้ตบุ๊กที่ผมใช้อยู่ผมก็ใช้ MacBook Pro อย่างที่เคยพูดใน TIMited Talk เมื่อปีที่แล้วไป ก็ขนาดที่ใช้อะ
ใช่
16 นิ้ว ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะ เป็น 16 นิ้ว เพราะว่าผมมองว่า
ครับ
14 นิ้วมัน คือขนาดอะเวลาพกพามันดีมากเลย แต่ว่าหน้าจอสำหรับผมมันเล็กไง เล็กไปหน่อย แล้วเวลาใช้ข้างนอกผมก็ยังมองว่ามันเล็ก ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็ต้องแลกมากับตัวน้ำหนักที่ โอ้โฮ หนัก หนักมาก <chuckles> ที่ผมเคยบ่นไป พี่ๆจำได้นะ <chuckles>
จำได้จำได้
หนักจริง
เออ ใช่ นั่นแหละ พอมากับตัว Product อันนี้ครับ อันนี้เป็น Product ของ Lenovo สำหรับ Product อันเนี้ยก็คือจะเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็นขนาด 14 นิ้ว ขนาดหน้าจอธรรมดานะ จะเป็นขนาด 14 นิ้ว แต่ว่าไอตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับ จะมีความพิเศษจากโน้ตบุ๊กอย่างอื่นหน่อย นั่นก็คือมันจะมีปุ่มคีย์บอร์ดที่สามารถกดให้หน้าจอยืดขึ้นได้ จาก 14 นิ้ว มันก็สามารถยืดขึ้นได้สูงสุดเป็น 16.7 นิ้ว โดยที่เป็นแนวตั้ง ซึ่ง คอนเซปต์ตัวเนี้ย เฮ้ย ผมสำหรับผมนะ ก็ดูค่อนข้างน่าสนใจ
เอ้ยเดี๋ยวนะคีย์บอร์ดยี่ห้อไอ้โน้ตบุ๊กยี่ห้ออะไรนะตัวเนี้ย
เวลาดูมันก็ว้าวแหละ Lenovo
เดี๋ยวอ๋อ Lenovo ThinkBook เหรอ ThinkBook Plus
ใช่ครับ ถูกต้องของ Think Lenovo ThinkBook นี่แหละ ThinkBook Plus
ยังไงนะจอมันยังไงนะ
เป็นตัว ThinkBook Plus Gen 6 อ่ะ ชื่อเต็มของมัน ก็คือจากขนาดหน้าจอที่มันเป็น 14 นิ้วเนี่ย
ไม่ จอเป็นยังไงเลยนะ
มันก็สามารถเปลี่ยนหน้าจอโดยการกดปุ่มเนี่ยยื่นให้มันสูงขึ้น
จอมัน อืม
กลายมาสูงสุดเป็น
ยืดหดได้
ใช่ นั่นมันก็ยืดหดได้แหละ ก็คือยืดจาก 14 นิ้วกลายเป็น 16.7 นิ้วได้
อืมเอ้
อืม
ย โอ้แสดงว่าจอน่าจะต้องเป็นจอม้วนนะม้วนข้างหลัง
ใช่ก็ ใช่ๆๆเป็นจอม้วน เป็นจอม้วน
ม้วน
วิจอหนาแน่เลย
ต้อง แต่จอม้วนตัวนี้เป็นหน้าจอ OLED ด้วยนะ
จอ OLED อ๋อ
เป็นหน้าจอ OLED ที่ม้วนได้
ฮะ
OLED ม้วนได้ครับเพราะมัน panel มันนุ่มอยู่แล้วโดย
เออ
ม้วน
ธรรมชาติ
อืมโอเคโอเค
ใช่ อืม นั่นแหละ ซึ่งสำหรับตัวนี้นะ ในมุมมองผมอะ ยังไม่ต้องพูดถึงตัวสเปกอะไรพวกนี้ต่างๆ พูดถึงคอนเซปต์ก่อน สำหรับผมอะ คอนเซปต์ มัน work มันค่อนข้างน่าสนใจเลยแหละ ก็คือคุณสามารถใช้โน้ตบุ๊กที่มีขนาด
อืม
17 นิ้วได้ โดยที่ตัวคีย์บอร์ดหรือ Form Factor เป็น 14 นิ้ว ซึ่งผมมองว่า มันก็น่าสนใจดี แต่ถ้าเราพูดถึงในเชิงคอนเซปต์ไง แต่ว่าการทำงานในชีวิตจริงเนี่ย ไอ้คำว่า
อืมถูกต้อง
16.7 นิ้ว หรือว่า ผมขอปัดเป็น 17 นิ้วแล้วกัน ไอ้ความหน้าจอ 17 นิ้วเนี่ย มันไม่ได้เป็น 17 นิ้วแบบแนวนอนไง มันคือ 17 นิ้วแบบแนวตั้งอะ
จริง
ถ้าเรา imagine ภาพมันจะเหมือนการเอา โน็ตบุ๊กที่มีขนาดหน้าจอ 14 นิ้วเนี่ยเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนึงอยู่ด้านล่าง แล้วก็เพิ่มสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนึงไว้ข้างบนเฉยๆอ่ะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคอนเซ็ปต์มัน
อืม
work หน้าจอมันม้วนได้เทคโนโลยีฮาร์ดแวร์มันเจ๋ง แต่ในเชิงของซอฟต์แวร์เนี่ย ผมก็มองว่าซอฟต์แวร์มันก็ต้องมาเขียนเพิ่ม และมันก็แน่นอนหน้าตามันจะไม่เหมือนกับตัวโน้ตบุ๊กที่เราใช้ธรรมดา มันก็จะเป็นตัว UI UX ที่เราก็อาจจะไม่ชินก็ได้ เพราะว่าเราไม่เคยใช้แบบนี้มาก่อน
พี่ว่าพี่มีไอเดีย
นั่นแหละ
พี่ว่าพี่มีมุมมองของพี่นะ CES ทุกปีเราจะเห็นว่ามีโน้ตบุ๊กจอยืดออกมาทุกปี คือตั้งแต่ Razer และ Razer ที่มันทำ3จอแยกออกมาแบบแนวกว้างเงี้ย
อืมครับ
เคยเห็นใช่ไหม
อา
ไม่รู้เคยเห็นหรือเปล่านะ โน้ตบุ๊กเหมือนกัน
เหมือนเคยเห็นแต่ว่าไม่ได้รู้ละเอียด
และมันก็จะมี อืม
อือฮึ
จำไม่ได้ว่า ASUS หรือ MSI ที่ว่าเป็นจอตรงเหนือคีย์บอร์ด ทำจอเหนือคีย์บอร์ดมา
อืม
และอันนี้ไม่รู้ว่าเขาได้ลงตลาดจริงหรือเปล่า แต่เห็นแว่วๆว่ามี
อืม
และคราวเนี้ยกลายมาเป็นตัวนี้
อืม
ตัวนี้เนี่ยคิดว่าอาจจะทำหน้าที่ฟังก์ชันเหมือนกัน ก็คือเป็นจอที่2 แต่แทนที่จะเป็นกินพื้นที่แนวนอน กินพื้นที่แนวตั้งแทน
เออไปกินแนวตั้งแทน
สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่จำกัดอย่างเช่นร้านกาแฟ หรือว่าในง่ายๆในคลาสเรียน
ครับ อื
พื้นที่โต๊ะมันมีจำกัด
มๆๆอืม
ก็แทนที่จะยืดแนวนอนใช่ไหมก็เป็นแนวตั้งเสียเลยแล้วก็
แนวตั้งแทน
UX UI ไม่ต้องเขียนเพิ่มนี่เพราะเขาลง Windows ใช่ไหม Windows 11
ใช่เป็น Windows 11
ก็มันก็ไม่ต้องอะไรมากเดสก์ท็อปก็เดสก์ท็อปไปส่วนโปรแกรมก็แบ่งไปบนล่าง
ก็เป็น Test 12 อืมเออแต่ Windows 11 มันมีโปรแกรมพวกนี้อยู่แล้วนี่หว่า
เดสก์ท็อปก็ไม่ มีเขามี split จออยู่แล้วเพราะงั้นก
ใช่ไหม เออมีอยู่แล้วนี่ ใช็่ๆๆ
ไอ้แบ่ง Windows เป็นจอบนจอล่างไงมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คืออย่างเห็นในรูปอะก็คือด้านบนเปิด
อ๋อเออๆใช่ว่ะลืมๆ
Microsoft Teams ด้านล่างทำงานอยู่อย่างเงี้ย
อือฮึ
มันก็คือเป็นการเป็นคอนเซปต์ในการเพิ่มจอให้กับโน้ตบุ๊กสักที
ใช่อันนี้คือเปิดขายกลางปีนี้นี่แหละมิถุนายน
ไหน
สัก
2025
ราคาเท่าไหร่ดูจาก
ที
เออเรามา
ดีไซน์แล้วพี่ให้ไม่เกิน60,000
ให้ไม่เกิน60,000นะพี่ไอซ์ล่ะ
พี่อะพี่น่าจะสูงหน่อยก็ได้น่าจะสัก 90,000แล้วกันเพราะว่าไอ้ตัวนี้สเป
โอ้โฮ 60,000 90,000
คเท่าที่อ่านสเปคมามันก็สเปคควรค่าแก่50,000 60,000 30,000
หืม พอ Ultra 7นี่คือยังไม่มีการ์ดจอแยกเลยนะมีแค่
ไม่
onboard
ใช่
พี่ก็รู้ Ultrabook พี่ก็รู้ Ultrabook มันโก่งราคา
โอ้โหแกยังไม่เคยเห็น
พี่ก็รู้ Ultrabook
แต่ว่า
ZenBook
ราคามันเกินแค่ไหน
เครื่องเนี้ย
ของ ASUS หรือเปล่า ZenBook นี่ถูกมากเลยนะ
มัน ZenBook มันไม่ใช่มันไม่เชิง Ultrabook เปล่าวะมันเหมือนเป็นแบบโน้ตบุ๊กทั่วไปแล็ปท็อปทั่วไป
อัลต้าบุ๊กอัลต้าบุ๊กอัลต้าบุ๊ก ZenBook เป็น Ultrabook
Ultrabook คือถ้าเป็นตัวบนน่ะมัน
มันมีหลาย segment
ก็นั่นแหละผมพูดถึง segment บนไงเพราะนี่มัน Ultra 7นะ Ultra 7มันใช้ AI ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ใช่พี่ไม่ได้พูดถึงคำว่า Ultra ในชิป พี่หมายถึง Ultrabook จริงๆ คือตอนนี้ Ultrabook จะใช้ชิปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
แต่ว่า segment มันอยู่เท่ากัน ถึงแม้ว่าจะเป็นชิป Intel Core Ultra หรือ Ryzen AI ก็แล้วแต่เนี่ย segment มันอยู่เดียวกัน จอเหมือนกันเป๊ะ แล้ว
อืม
คือเดี๋ยวนี้ Ultrabook มันไม่ได้แพงขนาดนั้น ต้องบอกว่าเทคโนโลยีเรามาถึงจุดที่เราสามารถมีโน้ตบุ๊กน้ำหนักเบาในราคาที่ไม่แพงได้แล้ว ตอนนี้บางด้วย
อืม
งั้นก็เท่าไหร่ดีวะถ้าตีบนๆเท่าไหร่ดีสองสามหมื่นไหม
มันบอกว่า
Ultrabook
ฮะ
รองรับแรมสูงสุด
สองสามหมื่น
32 กิกแสดงว่าเริ่มต้นไม่ใช่ละเริ่มต้นน่าจะ 16
ใช่
อัป อืมอัปเกรดได้ใช่ไหม SSD 1เท
ประมาณ นั้น
Core Ultra 7ก็งั้นบวกจอไปอีกน่าจะ
เออหน้าจอเป็น 120 เฮิร์ตซ์นะก็มาตรฐานอยู่แล้ว
สัก45,000 50,000อะ
45,000 50,000เองเหรอ <chuckles>
พี่ให้60,000เพราะว่ามันเป็นจอพับด้วยก็เลยให้60,000
ทำไมอะ
คืออันเนี้ยมุมมอง
อันนี้พี่ก็คิดค่าจอเหมือนกันนะ
ใช่คือเหมือนของผมโอ้โฮหน้าจอ
โอ้โห
คือของผมเนี่ยต้องบอกอย่างงี้ว่าผมอะเป็น
อืม
Mac user <chuckles>
อืม
คือเออผมอาจจะชินกับการใช้หน้าจอที่เป็นสี่เหลี่ยมบล็อกๆอะก็คือไอ้14 16นิ้วแบบแนวทแยงอะนะพอมาเห็น concept อันเนี้ยผมก็เลยมองว่าเออมันก็ดูเจ๋งแต่ว่าตอนใช้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะถนัดหรือเปล่าซึ่งไม่แน่เออตอนใช้มันอาจจะถนัดก็ได้แต่ว่าใน macOS ที่ผมเคยใช้ที่ผ่านๆมาผมก็ต่อหน้าจอเสริมเป็นหน้าจอแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าไงแนวตั้งไม่เคยต่อมาก่อนอันนี้ก็เลยส่วนตัวผมอะผมก็เลยมองว่าไม่รู้อะถ้าผมใช้ผมก็ยังอาจจะไม่ชินเพราะว่าผมชินกับการลากซ้ายขวาไปมากกว่าแต่นี่คือคุณต้องลากขึ้นบนไง ส่วนราคาตัวเนี้ยครับราคาตัวเนี้ยเริ่มต้นอยู่ที่เริ่มต้นนะราคาเริ่มต้น3,499ดอลหรือประมาณ120,000บาท
หึ
เมื่อกี้ใครบอก60,000วะ
กูไปซื้อ MacBook Pro M4 Max ได้หนึ่งเครื่อง
เออ เฮ้ยเมื่อกี้ใครบอก60,000วะใครนะพี่เมฆปะ
หายไปครึ่งหนึ่งหายไป
เชี่ย
เออ 60,000
ครึ่งหนึ่งเลยราคาที่กูให้ไป
พี่บอก 60,000
60,000ถูกแล้วไง60,000 คูณ2
คือ
<chuckles>
อ๋อไม่แต่คือพี่เมฆบอกว่า Ultrabook ราคาถูกแล้วเออไม่น่าใช่แล้วแหละ
คือ
คือ
พี่ว่ามันแพงไปนะ120,000 กับเราได้จอยืดได้อย่างเดียวแต่สเปคก็คืองั้น
อือฮึ ใช่
คือไม่เขาคงคิดค่าไอ้นี่หรือเปล่าไอ้กลไกยืดหดเหมือนกับ
อืม คือที่ผมอือฮึ
Oppo Find X รุ่นแรกอะไอ้กล้องยืดหดอะ
<chuckles>
โอ้คือจริงๆต้องบอกว่าอันเนี้ยไม่ได้อะไรนะคือ
อือฮึ
อันเนี้ยผมพูดในมุมของคนที่อยู่มาหลายยุคเห็นมาหมดไอ้พวกกลไกยืดหดเนี่ยจะหายไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาไม่อยากให้มีกลไกที่มันเป็น moving part เยอะคืออะไรที่มันเป็น
อืม
moving part เยอะอะมันจะเสียง่ายแล้วมันจะชอบมีปัญหา
อืมเพราะฮะ
ถ้า moving part อะ
ใช่เหมือน
moving ด้วยแรงมือคนอะโอเคกว่าแต่ว่าถ้าให้เครื่องจักรมาหมุนหมุนหมุนมาบิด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 โอกาสที่มันจะ มันจะพังเนี่ยมันก็มีแล้วซ่อมมันก็ไม่ได้ซ่อมง่ายด้วยใช่ไหมยิ่งเป็นเรื่องที่มันอยู่ในจุดที่ละเอียดอ่อนมากๆเงี้ย เออจริงๆมันก็พอเป็นไอเดียได้แต่ผมมองว่า
อืม
โน้ตบุ๊กตัวนี้น่าจะขายไม่ดีเท่าไหร่อันนี้เป็นการคาดการณ์ส่วนตัวคือเป็นผมผมก็คงไม่กล้าจ่ายราคาขนาดนี้เพื่อโน้ตบุ๊กที่จอยืดได้ผมเอาเงิน
อันนี้
เท่าๆกันอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำไปซื้อโน้ตบุ๊กของ ASUS ที่มี2จอ เหมือนกันแล้วอีกจอหนึ่งก็อยู่ตรงคีย์บอร์ดเลยแล้วเราก็เลื่อนคีย์บอร์ดลงมานิดนึง
เออไอ้ตัวนั้นแหละที่ผมพูด
อ่า
อืม
น่าจะเคยเห็นไอซ์เคยเห็นใช่ไหมของ
อืม
ASUS
เคยเห็นไอ้ตัวนั้นแหละที่พูดถึง
เครื่องอันนั้นน่ะคอนเซปต์ดีกว่าเยอะเอาจริง
ส่วนตัวผมอะผมมองว่าราคา120,000 บาท ก็แพงใช่ยอมรับเลยว่าแพงก็ยังรู้สึกว่ามันแพงเกินไป เพราะว่าสำหรับผมผมก็มองว่าเครื่องเนี้ย max สุดน่าจะประมาณ70,000 based on ที่ผมเป็น Mac user นะก็น่าจะประมาณ70,000อะไรแบบนี้แหละแต่ว่าพอมาเป็นราคา120,000ผมมองว่ามันก็เยอะไป แพงอย่างเดียวไม่พอผมมองว่าสเปคที่ให้มาเนี่ยมันไม่ค่อยสมกับราคา อย่างน้อยผมมองว่าราคาแสนกว่าเนี่ย มันควรจะให้แรมมาประมาณ32จิกเลยเหมือนในตัวชิป M Max อะ M1 Max M4 Max อะไรพวกเนี้ยเออซึ่งตอนนี้เหมือน M4 Max
อืมครับ
แรมเริ่มต้นก็48แล้วป่ะ ใช่ก็เริ่มต้น48แล้ว
อืม
ผมมองว่าอย่างน้อยราคา120,000เนี่ยถ้าให้แรมมามากกว่านี้แล้วก็อาจจะให้ตัวไอตัวชิปที่ผมไม่แน่ใจว่ามันเร็วหรือเปล่าเออชิปตัวนี้เร็วไหม Intel Core Ultra 7เนี่ย
Ultra 7
ก็
ก็ประมาณ i7 ประมาณ
ลองท็อปลองท็อป
i7
ลองท็อป
อืมรองท็อป i7 ที่มี
i7 เหรอ
แต่ถามว่าเร็วสู้ชิป
AI อือฮึ
อืม
M series ของ Apple ณเวลานี้ได้ไหมก็ตอบตรงว่า
ได้ไหม
same same ใกล้เคียงกัน
อาใกล้เคียงกัน
อืมแต่ Apple จะดีกว่าตรงที่ว่าหนึ่งเลยมั
ระบายความร้อนเปล่า
นเป็น System on the chip มันเลยไม่ค่อยร้อน
อา อืม เอ๊เดี๋ยวนี้มันไม่ใช้ i7 แล้วเหรอมันใช้เป็น Core Ultra 7แทนแล้วเหรอ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
คือตอนเนี้ย บริษัทผลิตชิปอ่ะเขาโฟกัสไปที่ AI แล้ว
ครับ
ทีเนี้ย ในชิปที่เป็น Core Ultra เนี่ยจะมาแทนตระกูล i ทั้งหมดที่เรารู้จักกันจะไม่มีแล้ว i7 i8 i9 ไม่มีละเฮ้ย i8 ไม่มีมีแต่
ครับ
i7 i5
<chuckles>
i3 i5 i7 i9 เออ i8 ไม่มีนะ
อะไร 3579 เออ
ต้องเป็นเลขคี่นะ <laughs> มันก็จะมาแทนแล้วข้างในตัวมันเนี่ยมี
<chuckles> อืม
NPU ที่ค่อนข้างอยู่ในระดับขั้นพื้นฐานที่สามารถใช้งาน
อือฮึ
AI ที่จำเป็นได้โดยที่ไม่มีปัญหา แบบ
ครับ
ชิปของเจนที่มันผ่านมาที่ตัว NPU มันไม่ค่อยเยอะ แล้วปกติ NPU มันไปอยู่ที่ไหนมันจะไปอยู่ที่การ์ดจอซะส่วนใหญ่เพราะว่าการ์ดจอเล่นเกมเนี่ยที่เห็นมันเล่นเกมลื่นๆแรงๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าใช้
อืม อืม
AI อะมาช่วยเยอะใช้ AI มา upscale ภาพ
อืม
ใช้ AI มา
อืม
อื
generate frame
อๆๆ
ซึ่งภาระในการทำงานของคอมจริงๆอะมันน้อยน้อยน้อยกว่าที่เราคิดไว้ด้วยซ้ำส่วนมาก AI เป็นคนจัดการให้
อืม
อ๋อ
อืม
เออซึ่งนั่นก็เป็นข้อดีของวงการเกมที่เขาก็มีกันมานานแล้วแต่ว่าทีเนี้ย
ก็คืออือฮึ
CPU ก็ไม่ได้มี NPU เยอะเหมือนการ์ดจอใช่ไหม
ครับ
เขาก็เลยเห็นว่าตอนเนี้ยมันถึงยุคที่ทุกอย่างจะต้องมี AI เป็น Assistant แล้วจะอยู่ทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นการเรียบเรียงคำการเลือกคำที่สุภาพการ
อืม
gen รูป gen คำ gen นู่น gen นั่น gen นี่มีแต่ generate เต็มไปหมดเลยตอนนี้
อื้อฮือ <chuckles> อือๆๆ
มันก็อยู่ทุกที่อะนะซึ่ง AI เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้การประมวลผล ที่มันต้องเป็นจุดทศนิยมเล็กๆแต่จำนวนมาก ก็ NPU ก็ทำได้ดีในเรื่องนี้ ก็เลยจำเป็นต้องมีค่อนข้างเยอะแล้วก็เลยเปลี่ยนไป
ครับ
gen ใหม่ไปเลยก็คือ Core Ultra Ryzen ก็มี Ryzen แต่ก่อนก็ Ryzen 3579เหมือนกันตอนนี้ก็เป็น
อือฮึ
ใช่ 3579
อะไรนะ Ryzen AI แล้วใช่ไหม
Ryzen AI ใช่
เออเป็น Ryzen AI แล้วชื่อ
อืม
เพิ่งจะเปิดตัวไปก่อน
ตรงตัวเลยจำง่ายด้วย
NVIDIA ด้วย เปิดตัวก่อน
อืม
NVIDIA วันหนึ่ง
อ้อ อืมๆๆๆ
ก็เลย แล้วก็ย้อนไปที่ highlight topic อันแรกเลยก็คือ
อือฮึ
ที่เปิดตัวการ์ดจอ CPU อะไรกันพวกเนี้ยแหละ
อา
ก็คือประมาณว่าเข้าสู่ยุค AI อย่างสมบูรณ์ ยุคฮาร์ดแวร์ที่มี AI อยู่ในตัวประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
อืม ใช่ ก็คือเหมือนสรุปได้ว่า NPU เนี่ยมันก็คือเป็นตัวที่ช่วย process ตัว AI ถูกไหม
เป็นหัวใจสำคัญเลยแต่ถามว่า
ใช่
CPU ทำงานได้ไหม มันทำงานได้เหมือนกันคือ CPU ทำทุกอย่างแต่ไม่สุดสักอย่าง แล้ว
อืม
อืม
คือกูก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะ get ป่ะ CPU มันต้องทำงานทุกเรื่องมันต้องแบบ
อือฮึ
คอยมันคือผู้บัญชาการมันคือ
ใช่
CEO อ่ะพูดง่ายมันคือ CEO
โอ้ CEO
แต่ถ้าจะลงไประดับเทคนิคอลที่มันซับซ้อนแล้วลึกซึ้งมากๆเงี้ยก็จำเป็นต้องการผู้เชี่ยวชาญ
ต้อง
ผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ
อือฮึ
เฮ้ยกูอยากเล่นเกมลื่นๆแต่กูไม่ว่างเนี่ยใครก็ได้เก่งๆมาช่วยหน่อยอ่ะ GPU ก็มา เฮ้ย AI มาแล้วเนี่ยแต่ว่าแหมกูก็ยังไม่ว่างอยู่ดีงานเยอะขอคนเก่งๆเรื่อง
อืม
AI NPU ก็มา มันเป็นยุคที่ว่า เราเน้น multi เขาเรียกว่าเป็น multi chip คือมันแต่ก่อนเนี่ย
อืม
อืม
สมัยก่อนเลยนะชิปเดียวทำได้ทุกอย่าง CPU ตัวเดียวทำได้ทุกอย่าง
อืม
แต่ว่าในยุคนี้มันจะต้องแบ่งหน้าที่กันเลยว่าชิปตัวนี้คืออะไรทำหน้าที่อะไรขนาด CPU ยังต้องแบ่งเลยว่าอันเนี้ยคอใหญ่ประมวลผลเรื่องโหดๆ
อือฮึ
คอเล็กประมวลผลเบาๆมันก็เลยทำให้
อืม
ใช่
เกิดเขาเรียกว่า ระดับการประมวลผลที่มันมีความแตกต่างกันในแต่ละชิปเกิดขึ้น ก็เลย
ถูกต้อง
มันก็เป็นการ improvement เรื่องการ ประหยัดพลังงานไปด้วยเนาะเพราะว่างานเบาก็ใช้ชิปตัวเล็กดิแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่แม่งใหญ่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 ทุกตัวงานเล็กก็ใช้ตัวใหญ่งานใหญ่ก็ใช้ตัวใหญ่ไป
อืมครับ อืม
ใช่
อีกสองตัวสามตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แดกแบตใช่ไหมเออ
อืมอืม
อืม
อันนี้ก็เป็นยุคสมัยใหม่นะ
ถ้าเทียบ
เอ่อ
เรื่องชิปที่ว่าจะแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนแต่ละตัว
อือฮึ
อืม
อืมถ้าเทียบในเชิงของ
ถูกต้อง
Apple แล้วกันเพราะว่าผมใช้ Mac อยู่ ในเชิงของ Apple เนี่ยไอตัว NPU ก็คือเป็นตัว Neural Engine เปล่า
ใช่
อาโอเคก็ตามนั้นเลย ก็เอาเป็นว่าผมมองว่าเออหลายคนพวกเรา3คนเนี่ยก็มองไปในทางเดียวกันนั่นก็คือโน้ตบุ๊กตัวเนี้ยมันแพงไปหน่อย
โอ้ไม่หน่อย
ถูกต้อง
<laughs>
แพงไปหน่อย
แพงพอแพงแพงกว่าเออแพงแพงพอสมควร
<chuckles> คือมัน
ก็ได้ใช้คำนี้ก็ได้
Wi-Fi คือไอ้นี่ Wi-Fi 7กับ Thunderbolt 4ก็ไม่ได้แปลว่ามึงจะขึ้นราคาขนาดนี้ได้นะ
คือเรามองในมุม
เออมึงไม่ใช่ Apple นะเว้ยเฮ้ย
เรามองในมุมของ
<chuckles>
logic ที่มันเป็น logic พื้นฐานง่ายๆเราจะจ่ายเงินแพงขึ้นกว่าราคาที่เราคาดการไว้เนี่ย อาจจะ2หรือ3เท่าด้วยซ้ำกับหน้าจอ ที่มันเพิ่มขึ้น นิดนึง ก็ใหญ่ขึ้นมาประมาณ 2-3นิ้ว
ก็จาก เออใหญ่ขึ้นนิดเดียวอะ อืม
อืม
14ไป10เออ2-3นิ้ว
แล้วเป็น3 นิ้วในแนวตั้งด้วย
2.3 อืม
คือถ้าเป็นแนวนอนมันก็จะเป็นมันก็จะดูดีกว่าเนาะ
ใช่
แต่อันนี้มันเป็นแนวตั้ง
ผมเห็นด้วยแต่ว่ามันอาจจะเหมาะกับแบบเออที่ไม่เป็น Programmer นี่ คอมหน้าจอแนวตั้ง
เออ
work ไหมเวลาดูโคดน่าจะ work นะ
คือโปรแกรมเมอร์ไม่มีจอเดียวแน่นอน
เออๆๆ
<laughs> แล้วโน้ตบุ๊กตัวเนี้ยไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่เหมาะกับโปรแกรมเมอร์โปรแกรมเมอร์จำเป็น จริงๆอาจจะบอกว่าไม่ใช่ทุกเคสแต่ว่าสำหรับพี่ที่พี่เขียน mobile app พี่จำเป็นต้องใช้
อือฮึ
MacBook เท่านั้นเพราะว่ามันต้องรันใน iOS ได้ด้วย ซึ่งพี่หมดสิทธิ์กับการใช้
อาตัว Xcode
Windows ไปเลยตอนนี้
อืม
แต่สำหรับคนที่อยากเขียน
อืม
mobile เหมือนกันแต่ว่าต้องใช้ Windows อันนี้ต้องบอกก่อนว่า mobile เนี่ยมันรันเป็นระบบปฏิบัติการ ARM ของมือถือแต่ว่าระบบ Windows เนี่ยมันจะเป็น เอ้ยไม่ใช่ระบบปฏิบัติการขออภัย
x86 เปล่า
สถาปัตยกรรม ARM
อือฮึ
Windows จะเป็นสถาปัตยกรรม x86 ซึ่ง เหมือนเรามีรถยนต์สองคันรถยนต์ไฟฟ้ากับรถยนต์สันดาป แต่ว่าหน้าตาข้างนอกคือเหมือนกันเป๊ะก็รู้แหละว่ามันก็คือชิปหน้าตาเหมือนกันแต่ว่าไส้ในคือคนละเรื่อง
ครับ
แล้วมันไม่เหมือนกัน
อือฮึ
ในเรื่องของรายละเอียดทีเนี้ยเวลาจะคุยกันมันก็ต้องแปลงโค้ดแปลงนั่นแปลงนี่ไปมาเพื่อให้มันคุยกันรู้เรื่อง
อืม
ซึ่งการแปลงไปมาเนี่ย หรือที่เราเข้าใจง่ายๆอย่าง ของพี่เป็น Flutter ใช่ไหมเขียน Flutter มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Emulator ก็คือการจำลองมือถือที่เป็น ARM นี่แหละแต่รันด้วยชิป x86 มันก็ต้องมีการแปลงโค้ดไปมาเกิดขึ้นเบื้องหลังเยอะแยะมากมาย ซึ่ง คอม Windows เนี่ย ชิปกากเนี่ย รันนานมาก10 นาทียังไม่เสร็จเลยบางทีอะ
ชิปกากเลยเหรอ
คือจำเป็นต้องเป็นชิปที่แบบแรงระดับหนึ่งอ่ะ
อา
แล้ว เออใช่ใช่มันแล้วก็ถ้าเป็น AI อย่างเงี้ยถ้าจะทำงานด้าน AI ชิปอย่างเดียวไม่พอต้องการ์ดจอแรงด้วยเพราะ AI เนี่ยจำเป็นต้องใช้ อ่า น่าจะ CUDA Core มั้ง เป็นหน่วยประมวลผลด้าน AI ของ NVIDIA ชิปพวก NVIDIA ทั้งหลาย RTX ทั้งหลายแหละมันมี ก็จำเป็นต้องใช้ของพวกนี้ในการรัน AI ที่เราเขียนขึ้นมา training มันนั่นนู่นนี่จนมันออกมาเป็นโมเดลแล้วค่อยเอาไปใช้ มันองค์ประกอบมันเยอะแยะมากมายแต่ผมบอกรวมว่าคอมเครื่องนี้ไม่เหมาะกับ dev เท่าไหร่คือถ้าจะใช้กับ
อืม
dev นะ ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีแต่ถ้าเป็น
อืม
CEO ที่เขาต้องดูเอกสารเยอะๆต้องดูอะไรต่างๆที่มันเป็นจอสูงๆอาจจะเป็นเรื่องของ ใบเสนอราคานั่นนู่นนี่เออ
เอกสารการเงินเหรอ
ก็อาจจะจำเป็นต้องใช้มั้งก็คงจะเหมาะกับเขาอ่ะมันก็เท่ดีนะ
อืม
แต่ผมว่ามันไม่ใช่ว่ะราคานี้มันควรจะทำได้ดีกว่านี้
อืม ก็จริงผมก็เห็นด้วยแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีมันเป็นเทคโนโลยีแรกๆจะบอกแรกๆได้ไหมว่ามันก็เป็นอย่างงี้มาหลายปีแล้วนะ
มันก็ไม่ได้แลกมากขนาดนั้นเพราะว่าโทรศัพท์ก็ทำได้นานแล้วในเรื่องจอยืดได้
อืม ใช่
แล้วโน้ตบุ๊กมันใหญ่กว่าการที่โน้ตบุ๊กมันใหญ่กว่าแปลว่าเทคโนโลยีมันถูกทำให้ใหญ่ขึ้นซึ่งมันควรจะราคาถูกลง
อืม ถูกต้องครับ
แต่กลายเป็นว่ามันดันแพงมากเกินกว่าที่คาดการไว้ตอนแรกเยอะมากเลยก็
อืม
ไม่ น่าจะขายได้ไม่ค่อยดีนะครั้งเนี้ยดูทรงละ
เนี่ยก็รอดูกันไปเดี๋ยวกลางปีหน้าก็รู้เรื่องกันน่ะ
ถ้ากลางปีหน้าไม่มีเจน7
<laughs> ก็ตามนั้นคือจบ <chuckles> ใช่
<laughs> ก็รู้กัน
อืมนั่นแหละครับก็คร่าวๆสำหรับตัว ThinkBook Plus Gen 6เนี่ยหรือว่าตัวโน้ตบุ๊กหน้าจอยืดได้ก็มีประมาณเท่านี้ โอ้วันนี้เราคุยกันค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ละเอียดด้วย ทุก Product เลย
จริง
อืม แต่ก็สังเกตได้นะ
รู้สึกว่ามันเดือดตอนท้าย <chuckles>
เออใช่จริงๆๆรู้สึกเดือดตอนท้าย
รู้สึกมาเดือดตอนท้ายกับไอ้กีตาร์กับไอ้โน้ตบุ๊กตัวเนี้ยแหละ
เออ เอาจริงๆอะจากที่ผมหามาเนี่ยผมคิดว่าตัวโน้ตบุ๊กกับตัวกีตาร์เนี่ยจะเป็นตัวคลายเครียดให้พี่ๆดูสภาพแล้วมันเหมือนแม่งจะตกกันข้ามว่ะ <laughs>
เครียดกว่าเดิม
เออ
กูนี่เครียดกว่าเดิม
นี่ เออจี้เหมือนโดนจี้เลยนะเอามีดมาจี้
ใช่
แหมแกก็ดูสิมันแบบโอ้โหออกมาทรง
ใช่
เออ
เนี้ยมันไม่ได้เปล่า
ใช่แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยอะที่ผมเรียนรู้ได้จากพี่ๆทั้งสองคนเลยนะคือบางอย่างบาง
ถูกต้อง
product อาจจะดูดี ในภายนอกแต่การใช้งานจริงๆมันอาจจะไม่ได้ดีตามที่เขาโพรโมตเอาไว้ขนาดนั้น เพราะว่าที่ผมเลือกมาเนี่ยมันดูดีนะที่ผมเลือกมา2อย่างเนี่ยเพราะว่าผมมองว่ามันดู concept มันดูเจ๋งมันดูดีแต่พอมาเจาะลึก technical term จริงๆ
อืมใช่
มันไม่ได้ดีแล้วมันไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆไงแต่ว่า2 product อันแรกเนี่ยไอ้เรื่องช้อนเกลือไฟฟ้ากับไอ้ตัวที่ฉีดยาไร้เข็มอะผมมองว่า2อย่างเนี้ยคือนวัตกรรมหรือ
อืม
innovation จริงๆสำหรับ TIMited Talk ใน episode นี้ครับก็มีประมาณเท่านี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเหมือนเดิมนะครับที่เข้ามาพูดคุยกันแล้วก็เช่นเคยครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังใน episode นี้ด้วย แล้วพบกันใน episode ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ